หนิง ปณิตาสภาพจิตใจน่าเป็นห่วง ขอผู้ใหญ่เบรกงานละครชั่วคราว ล่าสุดทางด้านผู้จัดละครคนดังอย่างหนิง ปณิตา สภาพจิตใจแย่จนต้องขอผู้ใหญ่เบรกงานละครชั่วคราว น่าเป็นห่วงมาก จากก่อนหน้านี้ที่ทราบกันดีว่าหนิง ปณิตามีปัญหาครอบครัวกับสามีจินจริน หลังมีข่าวเรื่องมือที่3เข้ามาพัวพัน ซึ่งสาวคนดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นคนใกล้ตัวของสาวหนิง ปณิตาเอง รวมถึงทางด้านหนิง ปณิตาได้มีการตกลงเตรียมหย่าสามี พร้อมกับเตรียมฟ้องสาวมือที่3ด้วย และข้อตกลงการหย่าหนิง ปณิตาได้เรียกร้องขอรถบ้านพร้อมที่ดินอยู่ จินจะออกไปเอง แต่ยังมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ และเจอลูกได้ตามปกติ เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก ไม่ทำการว่าร้ายอีกฝ่ายให้เข้าใจผิด ห้ามทำการล่วงเกินซึ่งกันและกัน ไม่ว่าทางกายหรือวาจา รับผิดชอบค่าครองชีพในการดำรงชีวิต ค่าเรียน ทำกิจกรรม ค่าใช้จ่ายในบ้าน รวมทั้งด้านจิน ตกลงจะโอนทรัพย์สินทั้งหมดของตัวเองให้กับนิรินทร์ เมื่อถึงแก่มรณกรรม และล่าสุด หนิง ปณิตาสภาพจิตใจยังไม่ไหว เบรกงานละครชั่วคราว โดยทางด้านหนิง ปณิตาได้กล่าวว่า หลายคนก็ถามว่าทำไมละครไม่เปิดกล้องสักที ด้วยปัญหาส่วนตัวเรื่องครอบครัว มันกระทบสภาพจิตใจของหนิง ตอนนี้หนิงต้องเต็มที่ให้กับลูกสาว เขาอยู่ในช่วงเข้าวัยรุ่น เราเลยเอาเขาเป็นหลัก ไปคุยกับผู้ใหญ่ว่าขออนุญาตพักชั่วคราวนะ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่หนิงจะกลับมา และปีนี้ก็มีการทำธุรกิจด้วย พร้อมเมื่อไหร่ค่อยลุยต่อ